สบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับบ่าวลาวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ อากาศดีเนาะบ่ได้ไปไสมื้อนี้ อยู่เฮือน คือเก่า มื้อนี้เฮามาเล่นนำพี่น้องทาง บ้านตาแหลวเนาะ มาเล่นทาง บ้าน พี่น้องเพิ่น นี่ ผู้บ่าวทางบ้านตาแหลว
เออ <laughs> ไป
สบายดี
ไปดีสบายดี
อัน ลองว่าผู้ไทยจะคำให้ฟังดู
เนี่ยเอาไทยแล้วไอ้
ว่าผู้ไทยสบายดีผู้ไทยสิเว้าคืออันคนลาวเฮานี้ สบายดี
คือกันนะ
คือกันบ่
หาต่างสำเนียงจักหน่อยทางนี้ต่างจักหน่อย
สำเนียงผู้ไทยเนาะ
ไปเซอร์ไปไซ
สำเนียงบ้านเพิ่นน่าฮักพี่น้องเอ้ย
มามา
เว้าหวาน
ออกมา
คือบ่าวลาวเว้าแข็งๆจังได๋ คนละเมืองเพิ่นอยู่เมืองหยังก็เมือง
เมือง
เพิ่นอยู่เมืองจำพรพี่น้อง ส่วนบ่าวลาวอยู่เมืองไซบัวทอง แต่ว่าเป็นแขวงเดียวกัน มื้อนี้เพิ่นต้อนรับด้วยนี่ กาหัวเสือ
เอ้า
กาหัวเสือพี่น้องอากาศดีมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ
บ่ มีแม่นสปอนเซอร์ก็บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้เฮา บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นพี่น้องแต่ว่า <coughs> น้ำใสๆใจจริงเพิ่นว่า มันก็สิประมาณนี้พี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวมาผู้เดียวสายเดียว บ่าวดาว ติดภารกิจอันนี้อยู่คนมาผู้เดียวมื้อนี้ นี่เฮาสิมาเล่นพี่น้องทางบ้านตาแหลว ว่าสิเป็นจังได ว่าสิให้เพิ่นพาไปหากินจักบ่ฮู้บ้านเพิ่นมีทางไปหากินเยอะ
มีแต่หมากไผ่
<laughs> มีแต่กินหมากไฟน้องจะกินหมากไฟบ่หมากไฟหมากแง้วนำบ่หลายบ่
คอนแลนด์นะเขาเอิ้นมาแง่มาคอนแลนด์นะ
เออหมาก
เยอะ
คอนแลนด์
บักคอแลนบ่หมากแง้ว
คอแลน
บ้านเฮาเอิ้นบักแง้วบ้านเพิ่นเอิ้นบักคอแลน อันนี้ก็บรรยากาศดีเนาะฝนแบบรินๆนี่เฮาอยู่ห่มขาม
มาเนี่ย
งามเสนอบ่
มาเด้อทุกคน
เอาไปนั่นไปแก้วหนึ่งนุ่มน้อยบ่
จากเด็กซีจอนแล้วก็เย็นเลย
ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตน้ำใสๆใจจริงๆบักคอแลนมันเจ้าหลายบ่
หมด
หมดแล้วว้ายว่าสิให้พาไปกินบักคอแลนพี่น้องเอ้ย คอแลนคือบักแงว หมดแล้วว่าซั่น
เด้พวก
ผู้บ่าวโสดพี่น้อง โสดบ่
โสดโสด
โสดโสดมันว่าติดต่อได้คอมเมนต์มาข้างล่างเลยพี่น้อง
แม่น เด้อ
จักหน่อยเฮา สิพาไปเบิ่งบ้านเขาเจ้าพี่น้อง อยากมาเล่นเดี๋ยวพาเพิ่นไปแป๊บนึง ไปเบิ่งบ้านเขาเจ้าแป๊บนึง <coughs> เดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกิน ใส่ใจจริงๆพี่น้อง บรรยากาศ ฝนลินๆ งามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีน้อยฝนตกนี่ก็มีขี้หญ้าเขียวสีงามพี่น้อง
พี่จอยเอ้ย เอาเฮามาดูนี่
มาขึ้นไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังกิน นั่ง
ไปกันบ่
ฮะ นี่ก็ได้บ่าวจ้อยไปพาเบิ่งเพื่อนแป๊บนะ เฮ็ดหยังกินบ่
บักร้อยแจ็คเอ้ย
โอ้สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
มาเจอต้มไก่ดิ
อยู่ดีมีแฮงบ่
เอออยู่ดีมีแฮง
อันนี้แม่เฒ่าบ้านตะแหลวเนาะ ตะแหลว
มาเช้าวันกันแล้ว
แม่เฒ่าใหญ่แม่เฒ่า
เออ
นี่พี่น้องบ้านเพิ่นกำลังเฮ็ด
บักอินบ่นั่นน่ะ
กำลังเฮ็ดกินอยู่
จักคนดูนะ
คนนี้แม่เฒ่ารองบ่นี่ นี่แม่เฒ่าใหญ่แล้วก็แม่เฒ่ารองลงมาบ่
เอออันนั้นน่ะน้องไผ่คอย
เออเป็นน้องไผ่เนาะเออ มาทางนี้ ป้ากับสาวบุญ เดี๋ยวมาดูหาสาวบุญ
หอมลูก
ป้าเป็นนะฮะ สาวบ้านตะแหลว สาวบ้านตะแหลวไปอยู่บ้านนั้น บ้านไหนก็ บ้านดอนสโนด ป่าเน้นมานี่เฮ็ดหยังป่าเมนูหยังบ่นี่
ไก่ย้อยไว้
ต้มไก่
ต้มไก่บ่
ต้มไก่สิหัว
เดี๋ยวเอาไปแก้มเบียร์นี่เด้อ
ย่าง
<laughs> พอเรียนก็ซื้อต้มรส
ต้มสด
บรรยากาศฝนลินๆ มายามฝน
ดี
มันยังชุ่มยังเย็น
บ้านเพิ่นบ้านตะแล้วนี่มีหลายตะแล้วเนาะ
ตะแล้วน้อยตะแล้วใหญ่ตะแล้วเก่า
เออ
สามตะแล้ว
บ้านเยอะหอย
นี่พี่น้องพาแม่เฒ่าเพิ่นมา ยามแม่เฒ่าอีกทีหนึ่ง แม่นบ่ มายาม
เคยกับลูกสาวนี่มาอย่าไม่เท่า
มาไก่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนมีจักคนใช่ไหมอ่ะ อยู่เฮือนนี่
เออนี่นะ
อ่ะ
สี่คนห้าคนนะผู้หนึ่ง
บ่รวมเบิดได้
รวมหมดนะฮะ
เออ เบิดไปหา
ลูกกรุงเทพผู้หนึ่ง
นี่พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามญาติทาง แฟน ครับ
ซื้อหรือบ่ได้เงินแล้ว
เอาสิพา
ซื้อเก้า
ไปเบิ่ง
ใช้หันเห็นโลโทรศัพท์นะ
บรรยากาศ
ห้องว่ะแล้วก็นอนไม่ล็อกแล้วก็เขาไปลัก
ข้างล่างเพิ่นตอนนี้เพิ่นเฮ็ดกินอยู่แล้วก็เพิ่นก็คุยกันอยู่
เออชื่อหวานนี่
เอาไปมาเบิ่งบ้านเพิ่น
น้องสาวเพิ่น
ในเฮาสิลงเบิ่งข้างล่างไปหน่อย อันนี้ก็คุยกัน ซุมผู้เฒ่าซุมป้าเพิ่นคุยกัน ขออนุญาตลงไปตารางก่อนเด้อบัดนี้ ตารางก่อน นี่พี่น้องลงมาตารางแล้วพี่น้องบรรยากาศบ้านเพิ่น พามายามแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยทางบ้านตะแหลว บ่เราญาติหลายพี่น้องเอ้ย ยังยามมาครบอยู่ นี่ก็จากเฮือนเพิ่นมาสิก็สิมีสวน มื้อนี้ว่าสิให้ ซุมป้าเพิ่นพา ไปหากินบักไม้บ่ฮู้สิได้ไปบ่ ถ้าได้ไปก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ฝากติดตามพี่น้องไว้ว่าบ่าวลาวสิไปทางใดแล้วก็ สิไปถ่ายวิดีโอทางใด ก็ฝากพี่น้องทุกคนเลย ว่าทางต่างประเทศประเทศไทยประเทศลาว ฝากช่วยเชียร์นี่เนาะสวนเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดสวนแบบในครัวเรือนเพิ่น ก็มีต้นพริก ต้น มะฮุ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ผักโอ้ตอนนี้ฟ้าฮ้องอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาไปปล่อยมา ก็สิประมาณนี้พี่น้อง บ้านเขาเจ้า คลิปที่แล้วเคยมาบ้านแต่แล้วพี่น้องแต่ว่าบ้าน ญาติอีกคนหนึ่งอ่ะแบบคลิปวันแต่งงานมื้อนี้มาเล่นกระซื้อมื้อนี้ พาป้ามาหา แม่เฒ่าอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปคุยกับหนุ่มๆกันต่อ คุยกันต่อพี่น้อง นี่มีแต่ลุงพี่น้องเอ้ย นี่ลุง ลุงศักดิ์ลุงจอย ผู้บ่าวเมื่อแล้วกี่ผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวเมื่อบ้านนะพี่น้องเอ้ย อากาศดีครับมาสิฟังเพลงจังหน่อยฟังเพลง เตรียมไว้แล้ว มื้อนี้มีเมาพี่น้องเอ้ย <laughs> มีอยู่ มีลังหนึ่ง กาหัวเสือ ชนแก้ว ขออนุญาตชนแก้วพี่น้องแป๊บนึง
ชนแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
ชนแก้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ อากาศดี มานั่งคุยกันพี่น้องเอ้ยมายามพี่น้องมายามซุมป้าซุมลุง บรรยากาศทั่วไปเนอะ นุ่มแสดงมาคือ
น้อง
คือจับต่างหมู่ซะ <laughs> โอ้โห ขวดยาว ขออนุญาตพี่น้อง ว่าอยากให้พาไปเที่ยวบ้านแต่แล้วเนี่ยมีหม่องใดเป็นเที่ยว มีหม่องใดลุง
แล้ว
ดอนแดงวะ จังหน่อยไปพี่น้อง
บ่ไกลเด้อเนาะบ่ไกลเนาะ
คลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ คลิปหน้าสิพาไปดอนแดงเพราะว่าคลิปนี้เรานั่งคุยกันก่อน คือเฮาหาก็เห็นหน้ากันพี่น้องเอ้ยหาก็มาเจอเพิ่นอยู่บ้านนี่แหละ เนื่องจากขี่มาแต่บ้าน บ่ลาวมันก็ไกลเติบอยู่ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง มาพี่เพราะว่าทางบ่ดี เป็นทางแดงพี่น้องกำลังสร้างใหม่อยู่อาจจะเป็นคุ้มเป็นบ่อ บวกกับฝนตก ตมอีก
ไอ้แจ็คเจ้าอิ่มแล้ววะ
มาลำบากอยู่ มาแถวนี้เพิ่น จัดชุดใหญ่เลย ก็คือสิเมาอยู่ดอก <laughs> คือสิเมาอยู่ดอก
มาหาลุงลุงจัดเต็มเลย
มาลุงจัดเต็มให้
บอกอ่ะ
แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ ไปหาเงินอยู่เจ้า
เออ
เพิ่นอยู่เพิ่นทำงานอยู่ทาง ประเทศไทยเพิ่น จะอยู่แถวใดก็ประเทศไทย
เปิดกว้าง
อยู่แถวห้วยขวางพุ่น <laughs> เฮาก็บ่ฮู้ดอกห้วยขวาง หาเงินส่วนหลายก็ ไปประเทศไทยพี่น้องไกลสุดแล้ว คือประเทศอื่นเฮาก็แบบ ก็อยากไปอยู่แต่ เฮาก็เว้าภาษาเพิ่นบ่ได้ แต่คือภาษาไทยเฮาแบบ เฮายังฟังออกแล้วก็เฮาก็เว้าได้ถ้าสมมุติว่าเฮาไปญี่ปุ่นเกาหลีนี่ เฮาสิ <laughs> คือสิสื่อสารกันบ่ได้ดอก ไปได้แต่แถวใกล้ๆพี่น้องเอ้ย ทีม อากาศดีฝนตกเลย บรรยากาศรอบๆเนาะ นี่คือเตรียมแล้ว มื้อนี้บ่าวดาวติดธุระเลยพี่น้องมาคนเดียว มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สายเดียวเลย หมู่ทางไปอยู่บ้านก็ฮ้อนพี่น้องอยู่บ้านฝนยังบ่ตก ตกก็บ่แห้ง เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปไสเมื่อวานนี่ก็นอน เบิดมื้อ เอาส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้นำแหน่ เพื่อเป็น กำลังแรงใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้
ได้
สบายดี